สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าสนใจแล้วก็อาจจะทำให้หลายคนแปลกใจนิดหน่อยค่ะ เกี่ยวกับความเชื่อมโยงที่เพิ่งค้นพบกันเร็วๆนี้เอง ระหว่างผลิตภัณฑ์ยืดผมเคมีบางชนิด กับภาวะไตวายเฉียบพลันหรือที่เรียกว่า เอ เค ไอ นะคะ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้มาจากพวกเคสทางการแพทย์ในวารสารชั้นนำเลยนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ ผลิตภัณฑ์เสริมความงามที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย มันอาจจะมีอันตรายแฝงอยู่ได้ยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากเคสที่เอ่อค่อนข้างน่าตกใจนะคะ เป็นเคสหญิงชาวตูนิเซียอายุแค่ ยี่สิบหก ปีเอง สุขภาพดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคไต
ครับ
แต่ว่ากลับเจอภาวะไตวายเฉียบพลันเอ่อถึง สาม ครั้งในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง
โหสามครั้งเลยเหรอครับ ทั้งที่สุขภาพดี
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่น่าสังเกตมาก ๆ คือ ทุกครั้งที่เกิดอาการไตวายเนี่ย มันเกิดขึ้นตรงกับวันที่เธอไปยืดผมที่ร้านเดิมพอดีเป๊ะเลยค่ะ
อืม อันนี้น่าสนใจมากครับ
แล้วเธอก็เล่าด้วยนะคะว่าตอนทำผมอ่ะรู้สึกแสบร้อนมาก ๆ ที่หนังศีรษะ จนเป็นแผลเลย แล้วหลังจากนั้นก็มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดหลัง พอลองไปตรวจเลือดดูค่าครีเอตินินนะคะ ที่มันบอกการทำงานของไต พุ่งสูงปรี๊ดเลย
ครับ แสดงว่าไตทำงานบกพร่องชัดเจน
แล้วเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เคสเดียวนะคะ เพราะมีรายงานจากอิสราเอลด้วย
อ๋อครับ มีเคสอื่นอีก
ใช่ค่ะ เป็นรายงานที่รวบรวมผู้ป่วย ยี่สิบหก คน อายุเฉลี่ยก็ไม่เยอะนะคะ ประมาณ ยี่สิบแปด ปีครึ่งเอง ทุกคนเจอภาวะไตวายเฉียบพลันเหมือนกัน หลังจากไปยืดผมมา อาการก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะ คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง บางคนก็แสบหนังศีรษะมากๆ
ครับ
บางรายนี่ถึงขั้นต้องฟอกไตชั่วคราวเลยนะคะ แล้วก็มีอยู่สองคนที่พอไตเริ่มดีขึ้นแล้วกลับไปยืดผมอีก
ก็เป็นซ้ำอีก
ก็เป็นซ้ำอีกค่ะ มันดูมีแบบแผนที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ อะไรคือสาเหตุเบื้องหลังเรื่องนี้คะเนี่ย
ครับ จากเคสพวกนี้แล้วก็การศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ผู้ต้องสงสัยหลักเลยก็คือสารเคมีตัวหนึ่ง ชื่อว่ากรดไกลออกซิลิก หรือ Glyoxylic Acid ครับ คือสารตัวนี้เนี่ยกำลังนิยมใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ ในผลิตภัณฑ์ยืดผมนะฮะ เพราะว่าเอ่อมักจะโฆษณากันว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าฟอร์มาลดีไฮด์
อ๋อ ตัวฟอร์มาลดีไฮด์ที่เรารู้กันว่าเป็นสารก่อมะเร็งใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนั้นเลย แต่ทีนี้ไอ้เจ้ากรดไกลออกซิลิกเนี่ยมันทำงานยังไง ถึงไปทำให้ไตวายได้
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าสารที่เราทาแค่บนหนังศีรษะเนี่ย มันซึมเข้าไปในร่างกายแล้วไปทำอันตรายต่อไตได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ มันสามารถดูดซึมผ่านหนังศีรษะเข้าสู่กระแสเลือดได้จริง ๆ
แล้วอาการแสบร้อนที่ผู้ป่วยเล่าล่ะคะ มันเกี่ยวกับการดูดซึมง่ายขึ้นด้วยไหม
เกี่ยวมากเลยครับ ประเด็นเรื่องหนังศีรษะระคายเคืองหรือมีแผลเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะมันเหมือนเอ่อเปิดประตูให้สารเคมีมันซึมผ่านเข้าไปได้ง่ายขึ้น แล้วก็มากขึ้นด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
พอสารนี้มันเข้าไปในร่างกายแล้วนะครับ ตับเราก็จะเปลี่ยนมัน เปลี่ยนกรดไกลคอลิกเนี่ยให้กลายเป็นกรดออกซาลิก หรือที่เรียกว่าออกซาเลต
ออกซาเลต
ครับ ตัวออกซาเลตนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นตัวสร้างปัญหาหลักเลย มันจะไปจับกับแคลเซียมที่มีอยู่ในปัสสาวะของเรา พอมันจับกัน มันก็จะกลายเป็นผลึกแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งผลึกพวกนี้ลักษณะมันจะแหลมคม คล้ายๆ เข็มเล็ก ๆ นะครับ
โห นึกภาพตามแล้วน่ากลัวเลยค่ะ
ครับ แล้วผลึกแหลมๆ พวกนี้แหละ ที่มันไปอุดตันท่อเล็ก ๆ ในหน่วยไตทำให้เซลล์ไตบาดเจ็บ เกิดการอักเสบ แล้วสุดท้ายไตก็ทำงานล้มเหลวเฉียบพลัน ภาวะแบบนี้ทางการแพทย์เรียกว่า โรคไตจากออกซาเลตชนิดเฉียบพลัน Acute Oxalate Nephropathy ครับ
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่ากลัวมากนะคะ แล้วที่บอกว่ากลไกมันคล้ายๆ กับพิษจากสารอื่นนี่คือยังไงนะคะ
ครับ ที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะฟังดูย้อนแย้งนิดหน่อยก็คือ กลไกเนี่ยมันคล้ายกับพิษที่เกิดจากการที่เราเอ่อเผลอกินสารป้องกันน้ำแข็งตัวอย่างพวกเอทิลีนไกลคอลเข้าไปเลยครับ
จริงเหรอคะ คล้ายกันขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ แต่กรณีนี้มันต่างกันตรงที่มันเกิดจากการทาสารเคมีบนผิวหนัง ซึ่งเป็นเรื่องที่เอ่อค่อนข้างใหม่ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครคาดคิดมาก่อน เรื่องนี้เขาก็มีการทดลองในหนูเพื่อยืนยันด้วยนะครับ พบว่าพอทากรดไกลออกซิลิกที่ผิวหนังหนูเนี่ยก็เจอผลึกแคลเซียมออกซาเลตสะสมในไตหนูจริง ๆ แล้วค่าการทำงานของไตก็แย่ลงด้วยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ากลไกมันจะคล้ายกันขนาดนี้ นี่มันย้อนแย้งมากๆเลยนะคะ คือเราพยายามเลี่ยงฟอร์มาลดีไฮด์เพราะกลัวมะเร็งใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็หันมาใช้กรดไกลออกซิลิกที่คิดว่าปลอดภัยกว่า แต่กลายเป็นว่ามาเจอความเสี่ยงร้ายแรงแบบใหม่ คือไตวายเฉียบพลันจากออกซาเลตแทน แถมเหมือนเคยได้ยินมาว่า ตัวกรดไกลออกซิลิกเองเนี่ย พอโดนความร้อนสูงๆ ตอนยืดผมนะคะ มันก็อาจจะปล่อยฟอร์มาลดีไฮด์ออกมาได้อยู่ดี จริงไหมคะเนี่ย
อืม มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ไปในทิศทางนั้นจริง ๆ ครับ คือพอโดนความร้อนสูง ๆ ในกระบวนการยืดผมเนี่ย กรดไกลออกซิลิกมันก็อาจจะสลายตัวแล้วปล่อยฟอร์มาลดีไฮด์ออกมาได้ เพราะฉะนั้นคำว่าปราศจากฟอร์มาลดีไฮด์หรือ formaldehyde free บนฉลากเนี่ย อาจจะทำให้เข้าใจผิดได้เหมือนกันนะครับว่า ไม่มีความเสี่ยงจากฟอร์มาลดีไฮด์เลยเมื่อใช้งานจริง
อืม เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ ถ้าอย่างนั้นใครบ้างคะที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นพิเศษ เพราะดูเหมือนไม่ใช่ทุกคนที่ใช้แล้วจะเป็นไตวาย
ใช่ครับ ความเสี่ยงมันไม่เท่ากันในแต่ละคน ปัจจัยเสี่ยงสำคัญสำคัญที่พบก็คือ หนึ่ง. กลุ่มคนที่มีปัญหาโรคไตเรื้อรังอยู่แล้ว อันนี้แน่นอนว่าไตอาจจะอ่อนแอกว่าคนปกติ สอง คือคนที่มีสภาพหนังศีรษะไม่สมบูรณ์อยู่แล้ว เช่น อาจจะมีแผล มีรอยถลอก หรือเป็นโรคผิวหนังอักเสบบางอย่าง เช่นสะเก็ดเงินอะไรแบบนี้นะครับ เพราะมันทำให้สารเคมีซึมเข้าง่ายขึ้นมาก
อ๋อ เข้าใจค่ะ
และ สาม ก็คือเรื่องความถี่ในการใช้ผลิตภัณฑ์ หรือความถี่ในการยืดผมครับ ยิ่งทำบ่อยก็อาจจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการสัมผัสและสะสมสารเคมีมากขึ้น
แล้วในฐานะผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ย พอจะทำอะไรเพื่อลดความเสี่ยงได้บ้างคะมีคำแนะนำไหมคะ
ครับ สิ่งที่เราพอจะทำได้นะครับ อย่างแรกเลยคือ ลองพยายามอ่านฉลากผลิตภัณฑ์ดูครับ มองหาส่วนผสมที่ชื่อว่า Glyoxylic Acid แล้วก็อาจจะลองพิจารณาหลีกเลี่ยง หรือหาทางเลือกอื่น ๆ ดู
อ่านฉลากก่อนซื้อสินะคะ
ใช่ครับ อย่างที่สองคือ ระหว่างที่ทำผมอยู่ในร้านเนี่ย ถ้าเริ่มรู้สึกแสบร้อนรุนแรงผิดปกติที่หนังศีรษะ ควรจะรีบแจ้งช่างทำผมทันทีเลย แล้วก็ควรจะล้างสารเคมีออกให้หมดจด อย่าทนนะครับ
อืม อันนี้สำคัญมากค่ะ อย่าทนแสบ
ครับผม แล้วก็มีอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการเฝ้าระวังอาการหลังทำผมเสร็จแล้ว
หมายถึงสังเกตอาการตัวเองหลังจากกลับบ้าน
ใช่ครับ คือถ้าภายในประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากไปยืดผมมา แล้วเริ่มมีอาการแปลกๆ เช่น คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง หรือปวดหลัง หรือมีไข้ขึ้นมาเนี่ย ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะครับ
แล้วต้องบอกหมอด้วยไหมคะว่าเพิ่งไปทำอะไรกับผมมา
สำคัญที่สุดเลยครับ ต้องแจ้งแพทย์เสมอว่าเพิ่งไปทำเคมีเกี่ยวกับเส้นผมมา หรือเพิ่งไปยืดผมมา เพราะข้อมูลนี้มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คุณหมอวินิจฉัยได้ถูกต้องและรวดเร็วขึ้นมากๆเลยครับ ไม่งั้นอาจจะหาสาเหตุไม่เจอ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลย ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกกันในวันนี้ มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันดูนะคะ คือการที่สารทดแทนตัวหนึ่งที่เราเคยเชื่อกัน หรือถูกทำให้เชื่อว่าปลอดภัยกว่าเดิมเนี่ย สุดท้ายกลับกลายเป็นว่ามันสร้างอันตรายร้ายแรงในรูปแบบใหม่ ที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกันไหมคะว่า เอ๊ะ แล้วมันยังมีส่วนผสมอื่น ๆ อีกหรือเปล่า ในเครื่องสำอาง ในผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย ที่เราอาจจะยังเชื่อว่ามันปลอดภัยดี แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว ที่เรายังไม่รู้
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
หรือว่าการที่เราสัมผัสสารเคมีเหล่านี้ซ้ำๆ แม้จะในปริมาณน้อยๆ แต่เป็นเวลานานๆ เนี่ย มันอาจจะกำลังสร้างความเสียหายต่อร่างกายเราอย่างเช่น ต่อไต แบบค่อยเป็นค่อยไป โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือไม่แสดงอาการออกมาเลยก็ได้
อืม เป็นไปได้ครับ เรื่องผลกระทบระยะยาวจากการสัมผัสระดับต่ำๆนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาต่อไป
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ